อันนี้มันเห็นแล้วส้มอยู่
เล็กขอบแล้วแม่
โอ้ย
แค่นี้ได้ไหม
กล้องนั้นนะสิ
เดี๋ยวหนูเปลี่ยน
เลิฟไส้กรอก
กล้องปิดแล้ว
เฮ้ยให้มันมีเสียงนิดนึงก็ดีนะ
เสร็จแล้ว นี่
Action
คือมันปิดไม่ได้แม่แป๊บนึง อ๋อพี่ถอดปลั๊กเหรออ๋อโอเคค่ะ
ทำท่าไปเลย
โอเคโอเคมา
เอาใหม่ได้ไหม
โอเคมันต้องอยู่ตรงนี้
หอมจังเลยพี่แมน
อาหารหรือคนอะ
คนก็จะ
คิดนานนะเราอะ เลิฟ ตอนเช้าอยากกินอะไร
ก็ กินที่พี่เรนทำให้กินไง
แก้มช้ำหมดแล้วเนี่ย
ยังไม่ทันหอมเยอะเลย ติด ได้ไหมจ๊ะ ติด ลิปติด
ใครให้ทากอสมา
ดี
Scene 112.1 cut 1 take 1 end slate 2กล้อง
ต้อง continue ต้อง continue
ปัดอย่างนี้
ปิดแล้ว
speed แล้วยังไงก่อนนะ
Action
นี่ใช่ไหม
เงาเงาบุมระวัง
ไม่ป้าเดี๋ยวจิ๊บเข้าเฟรมแป๊บเดียวเดี๋ยวไปแล้ว
อ๋อ อ่ะมา
จุ๊บจุ๊บสองทีจุ๊บคอ
เขาบอกให้ได้เหมือนเดิม
อ๋อโอเคเหมือนเดิมไม่จุ๊บคอแล้วนะ
ไม่จุ๊บคอ โอเค
นี่ไง
เซฟ
เออ
Action
เลิฟ
พี่เรนเลิฟขอโทษ เดี๋ยวเลิฟเก็บเองค่ะ
อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเลิฟเก็บเองไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่ไปเอาไม้ถูพื้นก่อน
ได้ค่ะ ไปแล้วไป
โอเค
Slate
Set Action นิ่ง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  นิ่ง
หอมจังเลย
อาหารหรือคน
คนก็เดะ
ทำไมมีก็ได้อะ เลิฟ
อ่า
โอ้ยไฟดับอ่ะ โอ้ยใครเงียบปากอ่ะ
อ่า slate
End slate
ปรับ1,000
ต้องฟังคลิปอีกแล้ว
นี่
Cut 3 take 1 end slate สองกล้อง End slate
Set
หอมจังเลยอ่ะ
คนหรืออาหาร
คนก็เดะ
ทำไมมันต้องมีก็ได้อะ เลิฟ
อืม
โอ้ยพี่แก้มช้ำหมดแล้วเนี่ย
ไม่เห็นช้ำเลย
เลิฟอะตอนเช้ากินอะไร
ก็นี่กินที่พี่เรนทำให้
มันไม่นะ
ไม่เป็นไรพี่เรนทำอะไรก็อร่อยหมดแหละ พี่เรนจะทำอะไรอ่ะ
เราคิดว่าพี่จะทำอะไรอะ เลิฟ
พี่เลนเลิฟขอโทษเดี๋ยวเลิฟก็ เดี๋ยวเลิฟเก็บเองค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลิฟเก็บ
End slate
ไปไหนอะมันอยู่ไกลไปอ่ะ
อ่ะ
Take 2 end slate End slate
Set อ๋อโทษโทษโทษ Set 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 อ่ะ set
ไกลไกล
ได้ละได้ละ Set Set แล้ว
หอมจังเลยอ่ะ
คนหรืออาหาร
คนก็เดือด
ทำไมต้องมีก็ได้ เลิฟ
อืม
แก้มช้ำหมดแล้วเนี่ย
ไม่เห็นช้ำเลย
ตอนเช้าจะกินอะไร
เมื่อกี้นี่ไงที่พี่เลนทำให้
ไม่หมดแล้วนะ
ไม่เป็นไรพี่เลนทำให้ก็อร่อยหมดแหละ
อืมยากอยู่อันนี้อ่ะได้ละได้ละ
เอามาใหม่นะครับ
โอเคโอเค
โอเคลงมานะ4 3 2 action
หนูรู้ว่าบิดตัวไปงู้นนี่ตัวนี้บังบัง
อ๋อบังอันนี้ใช่ไหม
หน้าโปรไฟล์เขาไว้นะหันหน้าชนกันไว้
อันนี้บังอันนี้ใช่ปะ
ไม่หน้าหนูบัง
จะบังแสงเขา
อ๋อโอเคโอเค
อ่ะโอเค
อ่ะขึ้นอีกนิดนึงนะ
ครับครับมาพร้อม
Set
พี่เลนจะทำอะไรอ่ะ
เราคิดว่าพี่ทำอะไรอะ เลิฟ
พี่เลนเลิฟขอโทษเดี๋ยวเลิฟเก็บเองค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลิฟเก็บเอง
เดี๋ยวพี่ไปเอาไม้ถูพื้นก่อน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่ไปเอาไม้ถูพื้นก่อน
แบบนี้
ค้างนี้
ได้ได้
ปิดครับ
อันนี้ จุ๊กจุ๊กจุ๊กสองสามทีพอ
ไม่ค้างเลย
ค้างเลยเหรอโอเค อุ้ยเดี๋ยวเราขอปัดผมหน่อยนะ
ได้
พร้อม
เฮ้ยเลิฟหล่น
อ่ะ
เซตครับ
Slate
เฮ้ยอ๋อเซต
เลิฟ
โทษโทษโทษพี่ไม่ดีพี่ไม่ดี
ไว้ที่ไปที่หลัง
ขอที
อันนี้หล่นจริง
คลิปโลอยู่นะ
นึกว่าหนูคลิปโล
เอาไว้ตรงนี้เลย
คลิปโลครับ
อ่ะพร้อม
คลิปโล
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
แป๊บนึงนะ
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะโอเคมา
เซฟ
เลิฟ
เลิฟขอโทษ เดี๋ยวเลิฟเก็บเองค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปเอาไม้ถูพื้นก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลิฟเก็บเอง
เลิฟเลิฟ